เอา ถ่ายเหรอ ไปสวัสดี วัยรุ่นไทยวันนี้ เบื่อแล้วรีวิวแบบเดิมๆนะ รีวิวรถบางทีคนอาจจะเบื่อผมแล้ว วันนี้ เราจะพาไปดู อะไรแปลกใหม่บ้าง วันนี้เราอยู่ตำบลบึง บึงศรีราชานะ ใกล้ๆกับเครือสหพัฒน์ ติดกับเขาขยายบ่อวิน ก็คือ เดินทางสะดวก ติดคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะครับ วันนี้ เราจะมา ดูบ้านกันพาทุกคนมาดูบ้านกัน ไป วัยรุ่นไปดูบ้านกัน ทุกคน มีคนมานอนด้วย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย นั่งทำอะไรเนี่ย
วันนี้ผมมาหาบ้านอยู่อ่ะพี่
โอ้โห
ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่
โคตรสุดอะน้องๆหาบ้านนะเนี่ย
ใช่พี่ผมมาหาบ้านอยู่ ห้องเช่าแถวนี้มันแพงพี่
เป็นไงวัยรุ่น ดูเอาไว้วัยรุ่นสร้างตัว นี่ ทำอะไรนะอาชีพทำอะไรนะ
อาชีพผมขับรถครับ
นี่ขับรถนะไม่ใช่ขับรถหัวลากนะ ขับรถเลยนะ
ขับรถตุ๊กๆครับขับรถตุ๊กๆครับ
ซื้อได้ซื้อได้อ่ะขำๆ โอ้โหนี่ขับรถตุ๊กๆซื้อได้นะบอกเลยตุ๊กๆก็ซื้อได้ ทำอาชีพอะไรก็ซื้อได้ เพียงแค่ท่าน บอกมาเดี๋ยวผมจัดการให้มันจะ แน่นๆหน่อยนะเพราะว่า ยังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่ผ่านการใช้งาน นะ
ไฟสวยมากเลยครับ
เป็นไง ไฟสวย ลูกค้าผมติดใจ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงใหญ่
สนใจครับ
เดี๋ยวพาไปดูนะ เป็นไงครับชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับพี่ ผม สนใจเลยพี่แบบนี้ บรรยากาศดีด้วยวิวก็สวย
ลูกค้านะครับสามารถเอาตุ๊กๆมาจอดได้เป็น10คันนะครับ
หน้าบ้านแบบกว้างมากเลยครับ
นี่คือห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับลูกค้ามีเด็กไหม
ไม่มีครับผม
<laughs> รักเดียวไหม
รักเดียวครับคนรักครอบครัวครับ
เป็นไงครับแต่ยัง
ขอดูห้องน้ำได้พี่
ได้
ห้องน้ำดีมากพี่สวย แม่มีไฟด้วยครับผม ดูฝักบัวอาบน้ำครับสองระบบสองแบบ
ไปดูห้องต่อไปกัน เพดานสวยมากนะครับเพดานสวย เราทำมาอย่างดีนะครับคุณลูกค้าหลอดไฟเนี่ยผมสั่งมาแต่แบบเมืองนอกนะสปป.ลาวอ่ะ
ไฟสวยจริงครับห้องโถงสวยครับโล่ง กว้างดีครับ เดี๋ยวไปดูห้องขอดูห้องก่อนพี่
มาครับ เป็นไง นี่ เอ้า มีหน้าต่างด้วย ลูกค้าชอบปาร์ตี้ไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
โอเค เหมือนกันนะครับห้องน้ำเนี่ยมาครับช่างภาพเดินเข้ามาครับน้ำเหมือนกันเลยกับห้องแรกที่ติดห้องนอนไฟติดหมดทุกอย่างนะครับกระเบื้องนี่นะครับสั่งมาแต่สระบุรีนะครับ
นั่งแล้วสบายมากครับ พอดีเลยครับนั่งสบายสะดวก
ไม่ได้มาแต่ไหนไกลนะครับมาแต่โฮมโปรนะครับตอนนี้ห้องนอนก็ปกตินะครับคุณลูกค้าเนี่ยแน่นๆฟิตๆเลยเพราะว่ายังใหม่อยู่ห้องนี้ว่าลูกค้าจะดูห้องครัวนะครับ ของใหม่ทุกชิ้นนะครับ เนี่ยดีไซน์สวยแร่ไวเบเนียมมี2หัวนะครับ2ระบบนะครับซิงค์ของเรานะครับผ่านมาตรฐาน ISO นะครับพาไปดูหลังบ้านนะบอกเลย
ลมถ่ายเทดีครับลมพัดสบายพี่สดชื่นถ่ายเทตลอดเลยพี่ถ้าเกิดผมสนใจผมต้องใช้อะไรบ้างครับ
เอกสารนะครับไม่ยากนะครับเพียงท่านทักแชทมาเดี๋ยวทางเราให้ท่านเตรียมเอกสารมาให้เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับเอกสารถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ใช้เอกสารไม่เยอะเพียงแค่ท่านการเงินดีเดินบัญชีดีท่านมีสิทธิ์ผ่านนะครับมีโอกาสได้แบบอยู่บ้านสวยๆนะครับเหมือนวุฒิของเรานะครับมีอาชีพเลยนะครับขออีกรอบ
ขับรถตุ๊กๆครับ
ขับรถตุ๊กๆนะครับขับรถตุ๊กๆตามหาหวานใจใช่ไหม
ใช่ครับ
ทักไปถามได้ช่วงนี้โสดเฮิร์ตอยู่
พอดีเมื่อคืนผมเดินมามืดๆผมจำทางไม่ได้ครับขอพิกัดที่นี่หน่อยครับ
ติดตลาดวรกิจนะครับหรือเรียกว่าบึงบนนะจะเรียกบึงบนติดกับอนามัยบึงนะครับแล้วก็ใกล้โรงเรียนบึงวรกิจอยู่หลังตลาดวรกิจห่างจากเครือสหพัฒน์ประมาณ 2-3 โลนะครับแล้วก็ติดคู่ขนานมอเตอร์เวย์สาย 7เส้นนี้จะไปทะลุบ่อวินได้ท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ทักมานะอยากได้บ้านที่สวยเดี๋ยวเราจะขึ้น teaser รอบบ้านให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคนะครับพี่วุฒิ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ซื้อบ้านอย่าลืมทักหาตี้เรซซิ่งไปบ๊ายบายวัยรุ่นจุ๊บๆ